วันนี้นะครับผมจะมาพูดข้อดีและข้อเสียของการเติมน้ำมันเกียร์ รถเองนะครับ การข้อดีนี่คือประหยัดและก็ถูกนะครับ แต่วิธีทำมันจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากนะครับ คือ หากท่านทำนะครับทำขวดเติมแล้วนะครับ ท่านต้องเอาลวดทองแดงนี้รัดไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ท่านต้อง ลมนี้อย่าเปิดแรงนะครับ หรือท่านจะมีอุปกรณ์แบบอื่นก็ได้นะครับ หรือจะเอาขวดแบบนี้มาดัดแปลง ทำเป็นเอาที่ร้อนๆมาทำให้ฝานี้แหลมขึ้นมาแล้วก็สวมสายยางเข้าไปได้นะครับ คือเราทำเอาไฟมาลนฝาให้อ่อน แล้วก็เอาเหล็กแหลมๆแทงขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นยอดแหลมๆขึ้นมาเอาสายยางมาเสียบไปบีบเอาก็ได้นะครับ บีบเข้าบีบเข้าก็ได้นะครับ แต่สำหรับใครที่มีถังลมก็ทำตามที่ผมทำให้ดูนะครับ แต่เวลาที่ท่านเปิดลมนะท่านอย่าเปิดแรงนะครับ เปิดให้เบาที่สุด นะครับ แล้วเวลาเรายิงลมเข้าไปนะครับ เราอย่าไปยิงปุ๊บให้ลมแรงครั้งเดียวเสร็จเลยนะครับ ท่านผู้ชมต้องยิงลมอย่างนี้นะครับ แต่ว่าสมมุติว่าเราเปิด ประมาณนี้นะ สมมุติว่าท่านผู้ชมเปิดลมนิดเดียว เราอย่ายิงแค่นะ ถ้ายิงแค่นี้ ฝาขวดนี้กระเด็นเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วท่านผู้ชมก็ หากท่านผู้ชมเติม น้ำมัน เข้าไปได้น้อยนะครับ ท่านผู้ชมก็พยายาม ลดระดับของแม่แรงลงให้ลดต่ำลงมานะครับ ให้ ลดให้ต่ำ พอลดให้ต่ำลงมานะครับ ให้มาประมาณปกติที่วิ่งนะครับ มันจะเติมเข้าไปได้เยอะนะ ข้อเสียคือแบบว่าเรายกรถขึ้นสูงนะครับ พอเรายกรถขึ้นสูงใช่ไหม มันเอียงไปแล้วมันเติมน้ำเข้าไปไม่ได้มันล้นนะครับ มันเติมน้ำมันเข้าไปไม่ได้มันล้น เราลด ถ้าเราลด แบบว่าไม่ต้องยกให้รถสูงมากเนี่ยเราจะเติมได้เยอะนะครับ เติมเข้าไปเกือบ3 ลิตรนะครับ นี่นะครับ สูตรง่ายๆนะครับสำหรับที่ใครอยากไปทำเองนะครับ ต้องหาเครื่องมือทำก่อน เครื่องมือทำมันก็มีหลายอย่างนะครับ แบบถ้าคนที่ไม่มีถังลมก็เหมือนที่ผมบอกครับ ก็ทำฝา ลนฝาให้ร้อนๆแล้วก็เอาเหล็กแหลมแทงฝานี้ขึ้นมาให้เป็นแหลมๆแล้วก็สายยางนี้ ไปเสียบนะครับ ก็บีบเติมก็ได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับเราบีบ น้ำมันไปหยอดอะไรนี่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ